อืม นี้นำรถมาถ่ายของเหลวนะครับ นำรถมาถ่ายของเหลว แต่ว่า เจอน้องเขาเนี่ย คลานออกมาจากรถเนี่ย แล้วเมื่อกี้ น้องเหมียวเขาจะเล่นแล้วดีนะผมมาช่วยชีวิตได้ทันเนี่ย โอ้ ยังเด็กน้อยอยู่เลยมีแผลด้วยนะเนี่ยโดนกัดไปแผลหนึ่ง นี่โดนกัด โดนกัดไปแผลหนึ่ง เกือบแล้วโอ้ขนรุดเลย ครับ เขาคลานออกมาใต้รถเลย เอาดูเอานะ มาให้โชคเราหรือเปล่าไม่รู้ ไปช่วยชีวิตแล้ว แต่จะเอาไปไว้ไหนล่ะเพราะมันเป็นลูกนกอยู่อะ เพราะเมื่อกี้เอารถมาถ่ายของเหลว มาแอบอยู่เนี่ย นี่เมื่อกี้ว่าแอบอยู่ใต้ล้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย แอบอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ น้องเหมียวคลานออกมาจาก ใต้รถ เกือบไปเลยเนี่ยดีนะมาจับทันเจ้าเอ้ยโอ้ยปีกยังไม่แข็งเดี๋ยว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 หาที่ให้ เดี๋ยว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 ไปยังไปไม่ได้โอ้ยมีแผลด้วยเนี่ย โดนเล่นมาแล้วเนี่ย มีแผลด้วย มีสำลีว่าหยิบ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 เช็ดช่วยหน่อยดิ
มีอะไรอะ
แผลโดนในเหมียวตะปบเมื่อกี้ล่ะ เช็ดชู่ในรถมาให้หน่อย มาเดี๋ยว กลับหน้ากล้องอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำแผลให้ก่อน เอ้ยร้องอยู่นี่ใช่แม่มันเปล่าวะ ไม่ใช่เดี๋ยวนั้นนกกระจาบเหรอนกอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าแม่มัน เอาตั้งงดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับหน่อย เอาครับจับหน่อย ทำแผลหน่อยตรงปีก
โอ้โห
เนี่ยน่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอ้ตายแล้วแผลไม่ใช่น้อยเลย
ฮะ
แผลไม่ใช่น้อยเลยอะดูดิ โอ้ จะรอดไหมอะ
รอดไม่รอดค่อยว่ากันจะช่วยไปแล้วเดี๋ยวไว้ปล่อยไว้ในป่าป่าก็ จะเสร็จพี่ อันนั่นเปล่าพี่เฮ่เปล่าพี่จระเข้อะ
จระเข้เออตายแล้วจะรอดไหมเนี่ย
ป่านี้มีแต่จระเข้ด้วย
อันนี้มามาอยู่เอาวาง
นี่ไงทำแผลก่อนเลยเอาน้ำซับหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้อะ
ไปวางนี่ไว้
โอ้โอ้แล้วจะวางไง เพราะตรงนี้ร้านอู่เขาก็ มีกล่องกระดาษป่ะ เออนี่ไงนี่ไง ลังโฟมด้วยนะ ลังโฟมขาวๆด้วยนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ พอดีเอารถมา ถ่ายของเหลวด้วยนะเนี่ยออกมาทางหน้าล้อรถ ได้ไหม เฮ้ยเสื้ออะไรของเขา งั้นต้องบอกช่างเต่าเดี๋ยวให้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 นี่หน่อย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก็บิน
ไม่บินนะบินไม่ได้หรอก
หืม
อืมเจ็บอย่างนี้อยู่เนี่ยเอออยู่นี่แหละ
เจ็บอยู่ อยู่นี่ก่อนแล้วกัน
อืมรักษาแผลก่อน
เดี๋ยวให้เด็กอู่เขามา ไอ้นี่ไป ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นกเขาเหรอใช่ป่ะนกเขาอ่ะ เมื่อกี้ผมมองเห็นแวบเดียวว่าแมวทำไมย่องมา แมวในบ้านเขา เกือบไม่รอดแล้ว เจ้าเขาเอ้ย
ล้างมือด้วยนะ
อืม มาให้โชคกันใช่ไหมพรุ่งนี้หวยออกด้วยเดี๋ยวพาไปดูเลขหน่อยแต่เมื่อกี้ออกมาจากตรงเนี้ยเนี่ย ตรงล้อรถเลยเนี่ย นี่ออกมาจากนี่ ลงเบรกมานี่แล้วก็มาหลบอยู่ข้างถังนี่ออกมาจากรูนี้ น้องเหมียวคานเขาออกมางี้ แต่หน้าแผลนั่นน่าจะโดน น่าจะโดนมานานแล้วละแผลเพราะแผลมันแห้งแล้ว มาให้ มาให้โชคแน่นอนเลย พรุ่งนี้หวยออกนะเอาดูกันเองแล้วกัน ตาดีได้ตาร้ายเสีย นกเขาคานออกมาจากล้อเบรกผมแล้วแมวร่องมาจับ
เมื่อกี้เหรอ
ลูกนก เออจับมันอยู่ในรังอ่ะในป่องอ่ะเดี๋ยว
แล้วแมวไปยัง
แมวไปแล้ว <laughs> แมวในบ้านเปล่าตัวลายๆอ่ะ
ไอ้แมวตัวดำลายดำอ่ะไอ้แมวบ้านนี้
เออเออเออ นี่มาคานคานออกมานี่นกเขาลูกนกเขา
รอดรอดยังนกอ่ะ
นั่นไง อยู่ในถังนั่นน่ะ
โอ้
ลูกนก
นี่ไงรังอยู่นี่
เอาละอ๋อ รังอยู่นี่เหรอ
มีแผลข้างปีก
มีแผลหน่อยนึงข้าง
เหรอ
เออ อ๋อ รอดชีวิตแล้วนั่นน่ะ
เออ
นี่ขายออกมาเราก็ยังว่าอยู่เอาละพรุ่งนี้หวยออกด้วย
วันนี้สิ
วันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้หวยลาว
ไม่รู้หวยอะไร
วันนี้ลาววันนี้ลาว
ดูเองแล้วกันเด้อ อย่าซื้อเยอะนะมีบ้านขายบ้านมีรถอย่าขายเลยดีกว่ารถยังไว้ขี่ทำงานได้นะ <laughs> รู้เรื่อง